เรื่องที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยคือเรื่องต่อไปนี้เมื่อวานนี้หนังสือพิมพ์ Washington Post รายงานข่าวออกมาและผมก็ได้เช็คข่าวปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์อังกฤษเขาเชื่อว่าจะมีโรคระบาดกลายพันธุ์ที่กำลังจะมาที่เอาชนะทุกวัคซีนได้เลยไม่ว่าจะเป็นของจีนไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นของฝรั่งไม่ว่าจะเป็นของคนตะวันออกชนะได้หมดเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนจำนวนมากเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ที่เรียกว่า herd immunity แผนดังกล่าวถูกทำลายให้พังภาพไปหมดละจากโรคระบาดที่กลายพันธุ์เริ่มจากอัลฟาเบต้ามาจนกระทั่งหมัดเด็ดที่น็อกพวกเราจนโซซัสโซเซก็คือสายพันธุ์เดลต้าแต่พอตอนนี้มาถึงแล้วกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์สำหรับเหตุฉุกเฉินของอังกฤษสหราชอาณาจักรชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อ SAGE S A G E ชื่อเต็มคือ Scientific Advisory Group of Emergencies เขาวิเคราะห์มาอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะนักวิทยาศาสตร์อังกฤษชุดนี้เชื่อว่าเป็นที่แน่นอนแล้วท่านผู้ชมจะมีตัวกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโรคระบาดตัวใหม่ที่จะทำให้วัคซีนทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่สามารถจะรับมือได้ท่านผู้ชมครับสมมุติว่าเขาฉีด booster เข็มที่สามของไฟเซอร์ซึ่งวิจัยมาเรียบร้อยแล้วพอฉีดเสร็จเอาตายแล้วกลายพันธุ์อีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาชนะวัคซีนหมดทุกประเภทซึ่งก็ต้องหมายถึงรวมทั้ง booster อันที่สามของซีโนแวคและของไฟเซอร์หรือของโมเดอร์นาด้วยคำถามมีอย่างนี้ท่านผู้ชมจำเป็นต้องมี booster เข็มที่สี่หรือเปล่าหรือเข็มที่ห้าหรือเข็มที่หกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ผมพยายามจะพูดให้เห็นนะฮะว่าภาวะโรคมหาวิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในรอบร้อยปีอย่างเช่นที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้เราไม่สามารถใช้กระบวนทัศน์เดิมๆในการจัดการได้แล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ทางด้านสาธารณสุขปรับเพิ่มกระบวนทัศน์ให้มากและหลากหลายมากกว่าเก่าแล้วเราโดยเฉพาะคำว่าเราในที่นี้หมายถึงบรรดานักวิทยาศาสตร์แพทย์แผนปัจจุบันแล้วแพทย์ที่เรียนมาจากทางตะวันตกหรือบรรดาหมอแก่ๆที่อยู่ล้อมรอบนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ให้หลากหลายกว่าเก่าให้ยอมรับสมุนไพรไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟทจที่พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกด้วยประจักษ์พยานบุคคลที่หายหลังจากทานไปแล้วสี่วันห้าวันด้วยฟทจไม่ใช่ด้วยฟาวิพิราเวียเดี๋ยวผมจะมาถึงเรื่องฟทจกับฟาวิพิราเวียมวยคู่เอกของรายการในวันนี้คิดตรรกะธรรมดา ถ้าไวรัสในโรคระบาดมันกลายพันธุ์ไปอีกสิบสายพันธุ์เราต้องใช้สิบ booster หรือเปล่าประชาชนคนไทยหรือในโลกนี้ต้องเฝ้าลุ้นว่าจะป่วยลุ้นว่าเชื้อลงปอดลุ้นว่าจะตายไปกราบตีนอ้อนวอนฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นพ่ออ้อนวอนจีนอ้อนวอนบริษัทยาให้ส่งวัคซีน booster แบบใหม่มาให้เราอย่างนั้นเหรอท่านผู้ชมอย่างนั้นหรือถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องเรียนรู้วิธีการอยู่กับมันเราต้องอยู่มันให้ได้เมื่อเราต้องอยู่กับมันเราต้องลดอัตราการเสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุดและเราต้องแก้ไขด้วยการใช้ยารักษาและพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่มากได้